วิธีเปลี่ยนชื่อใน Facebook ใหม่ล่าสุดทำง่ายๆตามมาดูได้เลยครับ แตะที่ไอคอนเมนูเส้น 3 เส้นแนวนอน เลื่อนลงมาล่างสุด แตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วให้เราแตะการตั้งค่าครับ แตะศูนย์บัญชีเมตาแตะโปรไฟล์ Facebook ของเรา ให้เราแตะโปรไฟล์บัญชี Facebook ของเราอีกครั้ง แตะชื่อ ให้เราแตะตรงชื่อเพื่อใส่ชื่อใหม่เข้าไปนะครับ ให้เราแตะนามสกุลเพื่อใส่นามสกุลใหม่ที่เราต้องการ เปลี่ยนชื่อและนามสกุลเสร็จแล้ว แตะตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง ระบบจะให้ดูตัวอย่างชื่อใหม่ของคุณ ติ๊กเลือกเสร็จแล้วแตะบันทึกการเปลี่ยนแปลง ระบบอัปเดตชื่อสำเร็จแล้ว เราก็จะเห็นชื่อและนามสกุลตรงโปรไฟล์ ได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยทำง่ายๆกดติดตาม แจ้งเตือนหัวใจมันแชร์ครับแม่ๆครับ